คนลูกทุ่งเศร้าอีกไวพจน์ เพชรสุพรรณเสียชีวิตแล้ว ความเศร้าอาลัยต่อการจากไปของหนุ่มนาเสียงเด็ดศรเพชร ศรสุพรรณเมื่อเวลา 23:05 น.ของคืนวันที่ 8 มกราคม 2563 ในวัย 73 ปียังไม่ทันส่างซาเพียงผ่านมาอีก 4 วันไวพจน์ เพชรสุพรรณนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังศิลปินแห่งชาติผู้มีชื่อเสียงระดับตำนานของประเทศไทยก็เสียชีวิตไปอีกคนด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและจากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2565 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาในวัย 78 ปีที่โรงพยาบาลตากสินกรุงเทพมหานครโดยจ๊ะ นงผณี มหาดไทยนักร้องชื่อดังได้แจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณอาไวพจน์ว่าพ่อไปสบายแล้วต่อไปนี้พ่อไม่ต้องเหนื่อยอีกแล้วยอดขุนพลเพลงลูกทุ่งขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ #พ่อครู #พ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณ Huadee Channel ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวญาติมิตรและแฟนเพลงของคุณอาไวพจน์ เพชรสุพรรณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับประวัติคร่าวๆของไวพจน์ เพชรสุพรรณหรือไวพจน์ สกุณีมีชื่อจริงว่าพรานสกุณีเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2485 ที่หมู่ 2 ตำบลมะขามล้มปัจจุบันคือตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นบุตรนายจำปีและนางอ่ำสกุณีเรียนจบชั้นป.4 ที่โรงเรียนวัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีไวพจน์ สกุณีเริ่มหัดร้องเพลงอีแซวซึ่งเป็นเพลงพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีตั้งแต่อายุ 12 ขวบโดยได้ฝึกหัดและติดตามมารดาซึ่งเป็นแม่เพลงอีแซวจนสามารถร้องเพลงอีแซวเพลงแหล่ได้เมื่ออายุ 14 ปีและได้หัดร้องลิเกกับคณะลิเกประทีปแสงกระจ่างต่อมาเมื่ออายุ 16 ปีเข้าประกวดร้องเพลงครั้งแรกที่วัดท่าตลาดตำบลวัดโบสถ์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเพลงที่ร้องเป็นเพลงแหล่ของพรพิรมชื่อเพลงจันทโครบปรากฏว่าได้รับรางวัลที่ 1 ในช่วงนั้นไวพจน์สนใจขับร้องเพลงลูกทุ่งมากเพราะเป็นช่วงที่มีนักร้องลูกทุ่งมีชื่อเสียงเกิดขึ้นมากมายเช่นชัยชนะ บุญโชติไพรวัลย์ลูกเพชรชายเมืองสิงห์ครั้งหนึ่งชัยชนะ บุญโชติได้นำวงดนตรีมาเล่นที่ตลาดสวนแตงและมีการรับสมัครประกวดร้องเพลงไวพจน์สมัครประกวดร้องเพลงกับเขาด้วยได้รับการชมเชยจากผู้ชมผู้ฟังเป็นจำนวนมากชัยชนะ บุญโชติจึงชักชวนให้เข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งและตั้งชื่อให้ใหม่ว่าไวพจน์ เพชรสุพรรณหลังจากนั้นก็ได้นำนายไวพจน์ไปฝากเป็นลูกศิษย์ของครูสำเนียง ม่วงทองนักแต่งเพลงซึ่งเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีเช่นกันครูสำเนียงได้แต่งเพลงให้ร้องและประสบความสำเร็จอย่างมากคือเพลงให้พี่บวชเสียก่อนและยังได้ขับร้องเพลงของนักแต่งเพลงท่านอื่นเช่นครูแจ๋วพิจิตรเช่นเพลงแบ่งสมบัติ 21 มิถุนาขอลาบวชและเพลงของครูพงศักดิ์จันทรุกขาเช่นเพลงสาวคนโก้สาละวันรำวงเป็นต้นไวพจน์เป็นนักร้องลูกทุ่งผู้มีความสามารถรอบตัวเพราะนอกจากจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ยอดเยี่ยมแล้ว ยังมีความสามารถเล่นเพลงพื้นบ้านพื้นเมืองได้เกือบทุกชนิดตั้งแต่เพลงฉ่อยเพลงอีแซวเพลงเรือเล่นได้หมดและเล่นได้ดีขนาดโต้ตอบด้วยปฏิภาณกวีได้โดยเฉพาะการแหล่ทุกคนในวงการล้วนยกย่องให้ไวพจน์เป็นราชาเพลงแหล่เพราะมีเพลงแหล่บันทึกเสียงมากที่สุดในประเทศไทยทั้งยังสามารถแหล่ด้นกลอนสดได้อย่างไม่ติดขัดในจำนวนนักร้องลูกทุ่งอาวุโสไวพจน์ เพชรสุพรรณมีผลงานบันทึกเสียงมากที่สุดประมาณ 2,000 เพลงทั้งเพลงที่ครูเพลงแต่งให้และเพลงแต่งเองร้องเองรวมทั้งสามารถแต่งเพลงสร้างชื่อให้ลูกศิษย์มาแล้วมากมายศิษย์เอกที่โด่งดังของไวพจน์มีขวัญจิตศรีประจันเพชร โพธารามในเพลงตชด.ขอร้องและพุ่มพวง ดวงจันทร์ในเพลงแก้วรอพี่นักร้องบ้านนอกและเป็นหมอทำขวัญซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหมอขวัญอันดับหนึ่งของเมืองไทยในปัจจุบันเกียรติคุณที่พ่อไวพจน์ เพชรสุพรรณได้รับมีดังนี้ 1. ได้รับเข็มพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อปี 2514 2. ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นจากงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยทั้งสองครั้งคือเมื่อปี 2532 จากเพลงสาละวันรำวงและปี 2534 จากเพลงแต่งเถาตาย 3. ได้รับพระราชทานพระพิฆเนศทองคำ 4. เป็นสมาชิกสภาจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นต้นจากประวัติและผลงานดังกล่าวคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติจึงประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติให้นายไวพจน์ สกุณีเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องเพลงลูกทุ่งเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2540 Huadee Channel ขอแสดงความคารวะและอาลัยพร้อมทั้งร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวญาติมิตรและแฟนเพลงของคุณอาไวพจน์ เพชรสุพรรณมาณโอกาสนี้อีกครั้งนะครับ